จากที่นักเรียนดูคลิปนะคะ อ่า ดิกริกฮอยนะคะ เป็นพ่อชราที่มีโรคประจำตัวกับลูกมีภาวะพิการทางสมองนะคะ เสร็จแล้ว อ่า นักเรียนรู้สึกอย่างไรกับคลิปที่ได้ดูคะ อ่า พี่ไก่ค่ะ
รู้สึกมีความพยายามครับที่เขาเขาทำเพื่อลูกเขาแล้วก็เขาอดทนพาลูกไปวิ่งและปั่นจักรยาน
โอ้ย สุดยอดครูขนลุกเลยนะคะ ดีมากเลยค่ะ อ่ะ ที่ต่อไปค่ะ อ่า พี่แปมนะคะ
รู้สึกสงสาร
รู้สึกสงสารนะคะ อ่ะ
แค่นี้ค่ะ
แค่นี้ค่ะ ค่ะ พี่หวานค่ะ
รู้สึกภูมิใจที่พ่อพยายามอดทนทำทุกอย่างเพื่อลูก แล้วก็ดีใจที่พ่อชอบทำให้ลูกมีความสุข
โอ้ย ขนลุกค่ะ ดีมากเลยค่ะ อ่ะ พี่แพรวาค่ะ
ภูมิใจกับเขาค่ะ เพราะว่า เขาทำเพื่อลูกมากภูมิใจแล้วเขาก็เก่งที่สุดค่ะ
อ๋อ ดีมากเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ ต่อไปพี่วิษณุค่ะ
รู้สึกภูมิใจที่พ่อเขาทำให้ลูกแม้ลูกพิการ และพ่อเขาเป็นวัยชราครับ
โอ้ ดีมากเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปพี่แซนค่ะ พี่แซนค่ะ
พ่อเขามีความพยายามแล้วก็อดทนครับ
พี่ความพยายามและอดทนนะคะ มีอีกไหมคะ ไม่มีนะคะ มีอีกไหมคะ หมดยังคะ?